สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ตเยา Channel จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แน่เขาลวดมาไปหลอกมานี่ ทำไรเอ่ย
เบิงเบิงพี่น้องเบิง
โอ
โอ้
ย
ใช่วัดเลย
ว่าจะกินบ่อยู่บ่ลูก
<coughs> หิวบ่ลูก
ซั่วข้าวปุ้นนี่มันแรงพี่น้อง
คนอ้วนหิวคนอ้วนหิว
มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปซ้ำนี่พ่อมา พ่อมาลูก
ส่วนพูดพี่น้อง
ท่านี่พ่อนะ
อย่าว่ากันเด้ออะไรดูพี่น้องกับเขาเบิ่งกันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา Channel ด้วยนะครับพี่น้องครับเขาเบิ่งสุขุทุกคนก็ฝากให้พี่น้องเด้อฝากแชร์ไปยังเฟซพี่น้องนะครับเนาะฝากแชร์ให้ด้วย
อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่เพชรเลยทำไม
ยังครับ เซฟเพชรบ่ เอ้า ซั่วปุ่นยังอันนี้คือน้ำเสือบอันนี้มันเขาเห็นยังก่อน
เอา ก็จะเฮ็ดให้เบิ่งล่ะแม่
เหรอ
ยังมีหนัง
ใส่อีกเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมคุณเอ็มคนดีมีคนเดียวนะครับผมสวัสดีครับ
พี่กันเมื่อ
สวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับผมสวัสดีคนดู84คน94แล้วครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคนดู107คนนะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
มาพี่น้องมา
ว้าว
เพชรอยู่บ่ลูก
คุณอ้วนว่าอยากกินซั่วข้าวปุ้นเร็วๆแน่ว่าท่าน งั้นเอาขยะไปถิ่มด้วยพ่อลูก
คุณแม่ก็เลยจัดให้นะคะ
นั่นไปถ่ายคลิปน้องมากี่น้องเอาขยะไปถิ่ม ขับรถมอเตอร์ไซค์เองเลยเก่งเลย
ครับเองบ่
ครับเองเลยคุยพ่อนั่งยุ่งหลังนะคุ้มนะไอ้บันไอ้บันไอ้เก้เก้เก้มันจะล้มเมื่อกี้พ่อเขาจับแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยครับผมสวัสดี
เขากลัวเด้อ
FC ทั้ง164คนนะจ๊ะ
เขากลัวเด้อ
สวัสดีวันพุธยามแรงตอนเย็นๆพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังกินเนาะจ้าโอ้ยขะแหล่สวัสดีไม่ได้แนวกินเลยตัวพี่น้อง <laughs> ขะแหล่สวัสดีไม่ได้แนวกินโลดไม่แนวกินอ่างเอาได้โอเจ้านี่ขะแหล่สวัสดี
ป้าแดกป้าแดก
ปลาปลา
สวัสดีค่ะเป็นตาแซบครับพี่น้องครับสวัสดีคนดู185คนครับ193นะครับผม อ่ะขอจะหารอยพี่น้องอ่ะ <laughs> สวัสดีแชร์นะครับผม
มีนี่พอได้พี่น้อง
เป็นตาแซบเนาะค่ะนมจีนมัน
นี่ นี่นี่
ไม่
คืออะไรอ่ะ
นี่
นี่บอกคือเอ็นเสื้อของปุ่นบอก
เดี๋ยวย่ำเนาะ
สวัสดีคนดู200คนจ้า206คนจ้า บ้า คือเป็นเสียบเลย
ว้ายผู้ใดเฮ็ด ใจเนี่ยคนหัว
อันละคนในเบื้องกันล่ะ
บ่
คนรวยคนรวยคนรวย
คุณรวยคุณรวย <laughs> เสียงคนผม
คนรวยคนรวยเสียงคน
สวัสดีคนดู220คนจ้าสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมสวัสดี FC โอเจ้า Channel ทุกท่านนะครับพี่น้องเนาะ
ใช่อีกไหม
สุขุทุกคนไปได้พี่น้องทางบ้านอยู่นี่อากาศตอนนี้ยังเย็นบ่หรือว่าฮ้อนคือเขาแต่ว่าอยู่นี่ฮ้อนมากพี่น้องฝนไม่ตกนะฮะรายงานด้วยบ้านใครฝนตกนะฮะอยู่จังหวัดไหนรายงานด่วนนะครับผมจากหูแห้ง
ใส่พริกอีกบ่
<laughs> เพราะว่าอยู่นี่ฮ้อนซะเหลือเกินแต่มันตกกับบ่อมาตกทางผีแล้วพี่น้องเด้อ
เนี่ย
อย่างไรมันตนหมอบอ่ะ
ตุนบ่ เดี๋ยวชิมกัน
หูตนหมอพี่น้อง
ชิมก่อนนะคะ
สวัสดีคนดู250คนนะจ๊ะกทมฝนตกจ้ะอุ้ยกทมฝนตกสาธุให้มันตกให้มันท่วม
ไม่เผ็ด
ให้มันตกเอาให้ละอองฝนนี่ฆ่าสารโควิดที่เป็นอยู่น้ำอากาศออกไปเบิดเด้อพี่น้องเนาะ ขามันขาได้เนาะ
ขายมันขายได้สิ
ขอให้เป็นสั่น
ปลาร้านะจ๊ะ
กรุงเทพตกนะคะโอ้ครับพี่น้องอบกินนี้แล้วกรุงเทพตกฝนตกกรุงเทพฝนตกแว่นเป็นตาแซ่บแท้มาพี่น้องมาโอ้กรุงเทพฝนตกตกโดนเด้อมันล้างชะล้าง สารนี่ออกไป กรุงเทพฮ้อนคักฮ้อนคือกันในโอด มืดมืดคือฝนที่ตกหนักนี่
ใครมา
ไฟตกเฮ้ย
อะไรกันเนาะ
ใครมาคะสวัสดียังลูก
เป็นอะไรกันหนอ มาล้างมือนะ
โอ้
ลาที
มันสวัสดีแต่เป็นไง
กินน้ำข่อยหิว
โอเคครับ
สระบุรีร้อนมากค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่กุซุ่มเอ้ยเรื่องลูกท่าจะโศกกับฮ้อนแห้งเงินพี่น้องเอ้ยสวัสดี ตกมองคนบ่ทำงาน
หาเพียงได้ลูก
พงบ่ทำหน้านี่แหละเพื่อนเพื่อน
หาแม่ลูก
โอ้สวัสดี ร้านตำรวจเอกสุริยาโมลานะครับ <laughs> หมูผมเป็นหมูผม
กินหลัง
เอายศตั้งหลายเนาะหอดพันมันหน่อยโพดหอดพ่นมันหน่อยโพดให้หอดพันนะร้านตำรวจเอกสุริยาสวัสดีด้วยนะครับผมที่ยุ่งเทียมเนาะเป็นไหนเนาะ ผู้กองผู้หมวดทั้งกรุงเทพกรุงไทยแม่นจ้าเย็นสดชื่นล่ะ กรุงเทพตกกะฮ้อนคือเก่าจ้า จังหวัดเลยวันนี้ฝนตกแรงมากอู้เลยฝนตกมื้อนี้ญี่ปุ่นฝนตกเอ้าญี่ปุ่นกับฝนตกกรุงเทพฝนตกมากเลยค่ะโอเคพี่น้องขอบคุณครับตาแสบจากวาสนาวันทองมาครับมาพี่น้องมาครับมา
บ่เผ็ดได้ลูก ใช้หลาย
พระนั่งเก้าฝนกำลังตกจ้าโอ้ขอให้ตกทั่วกรุงเทพน้องเนาะขอให้จะร่างสาร
แดง
เชื้อโควิดออกไปให้มันตายเบิดหมด
คือบ่เผ็ดแม่
หาดใหญ่ฝนตกมา3 ชั่วโมงแล้วลูกโอ้หาดใหญ่ฝนตกเฮ้ย
บอก
อยากไปเที่ยวดิหาดใหญ่ถ้า
อยากไปเที่ยวได้เนาะ
จะไปเที่ยวหาดใหญ่ดิพี่น้องแต่ว่าพุ่นละโควิดซ่าที่พาเมียไปเที่ยวอยู่อยากไปเที่ยวไต่ไหนๆไปเที่ยวทะเลโมเมนต์ทะเล
ไปเบิดทุกคนไปเบิด
ไปวัดสุคนเลย ไปกินกุ้งก็สวนน้ำเราไปตกมือกินเนาะโอ้ยแซ่บ
อุ้ยกูมีเยอะแยะเขาบอกแล้ว
กรุงเทพตกหนักมากค่ะทั้งลม ทั้งในค่ะล่าสุดฟ้าไฟดับโอ้โอเคน้อง พระสมุทรเจดีย์ห่อนหลายมาโอ้ยห่อนพี่น้องห่อนกรุงเทพกำลังตกโอ้กรุงเทพตกหนักนี่ดีใจที่มาทันไลฟ์สดขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องน้ำลายแตกไอ้น้ำลายแตก
อ้วนมาชีอ้วน
อ้วนไหนอ้วนลูกด้วยอ้วนพอ อ้วนลูกสักวัน สวัสดีคุณดู291คนครับพี่น้อง
ไปไหนวัน เลิกแล้วบ่
ลูกๆไปไหนหมดคะอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่นี่แหละ
เลิกแล้วบ่วัน
ลูกอะไร
แซ่บ
แซ่บเพื่อนอ้วนว่าแซ่บนนทบุรีกำลังจะตกค่ะเป็นและแซ่บไปจ้าคุณกุหลาบยศพลนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านเลยฮะ
มา
กาญจนบุรีฮ้อนมากค่ะท่าน อยู่ยโสกับฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งฝน เพิ่นสิว่า
ส้ม
กินเป็นและแซ่บค่ะอยากนำเด้อจ้ามาพี่น้องมามามา สวัสดีคุณดู304คนครับพี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมอยากนำเด้บัดนี้คุณรวดมาครับมามาครับ มาพี่น้องมา
พี่น้อง มันเหลือที่อยู่เด้อพี่เอาลูกกูกินข้าวมัน
มันเลือดอีหลี น้ำลายแตกครับ อ๋ออยู่นี่แห้งฮ้อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นห้องสี่เหลี่ยมครับบ่มีพัดลมบ่มีลมเข้า <laughs> ฮ้อนหนักเลยเอาแห้ง เบิ่งหุ่นแล้วซิมหยังก็เป็นตาแซ่บเด้อไอ้อ้วน <laughs> เดี๋ยว
ไปพี่น้องไปไป
นี่ เบิ่งหุ่นแล้วซิมหยังก็เป็นตาแซ่บแม่นคนอ้วน มามา มาครับมาพี่น้องมามามากินน้ำกัน สวัสดีคุณดู307คนนะฮะมืดแล้วพี่น้องข้างนอก
เอาผู้เบิดแท้
เปิดไฟละ
พี่น้องอยากใช้ลูกเลย
กาญจนบุรีร้อนมากๆค่ะโอ้ยยาสูกับฮ้อนพี่น้อง
ไปก็ไปลูก
ยาสูกับฮ้อนพี่น้องยาสูกับฮ้อนฮ้อนนะฮ้อนเนี่ย โอ้ใส่ละบันคนอ้วน มาจ้าคนสวยคนสงขลายินดี ต้อนรับค่ะครับพี่น้องครับ มีโอกาสจะไปเที่ยวใต้ครับผม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อน้องมากมากินมาลูก
จังได้ก็ได้ไปแน่ใต้พี่น้องเพราะว่า สิได้ไปหาอาแล้วผมก็เป็นคนใต้กันพี่น้องเพอผมเป็นคนใต้เนาะ อยู่จังหวัดพัทลุงนะครับผมอำเภอควนขนุนนะครับ
ผู้บอยสั่งมาเบียร์เบียร์
รออยู่เด้อลูกมาโลดสิพาเที่ยวทะเลสงขลาครับผมพี่น้องสงขลาผมมีเพื่อนอยู่สงขลาอยู่นะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีเพื่อนอยู่สตูลไม่ใช่สงขลาสตูลไม่ว่าพี่น้องจังหวัดสตูลใช่ไหมที่เขาไปแต่งงานกันใต้ทะเล น้องแม็กเป็นหนุ่มแล้วโอ้ยเป็นบ้าเลยพี่น้องเอ้ย จีโทษครับจีโทษ โอ้ย เบิ่งแก้มที่เลยพี่น้อง <laughs> แซ่บครับ สุดยอด สวัสดีคนดู349คนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ตเยานะครับพี่น้องฝากแชร์ไปนะพี่น้องเด้อ
ถ้ากินข้าวปุ้นได้เขาจะเขาจะสิบดาเขาบัดนี้
เอาคือวางสัน
เจ้าสีอยากนั่นนะ
โอ้ยหิวเลยจ้าเขาจะว่าคุณดารุณี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น้ำลายไหลเลยค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาดูพวกเรานะเนาะ ไงตุ้ย
คำไม่ใหญ่ <laughs> คำไม่ใหญ่ตุยอยู่นั่นลูกเลยว่า คนอ้วนกับมา คือพี่โอ๊ตแต่บัดนี้แว่น <laughs> ลูกบอกน้องไม่น้องลูกคอยเนาะสิคือไผ สวัสดีคนดู366คนจ้าทางกรุงเทพฝนตกหนักโอ้ยบอกมาตกกูยะโสเลยไม่น้องบอกว่าตกยะโสอำเภอเรื่องไงเด้อ พี่กัดหินเหล็กไฟ พี่กัดหินเหล็กไฟจ้าเฮ้ยน้ำอะไรอ่ะขอกินหน่อย ร้อน
อะไรจ๊ะ
ขอกินน้ำหน่อยร้อน โอ้ยขอกินน้ำเย็นนะพี่น้องฮ้อน
เห็นมาเฮ้ยมันเหมือนที่บอก มืดไหม
ไม่จ้า
ไม่มืด
แจ้งสว่างจ้า สวัสดีคนดูทั้ง 364 คนนะครับพี่น้องครับผมมาเลยพี่น้องเด้อมาเบิ่งคนอ้วนกับคนจอยกินข้าวปุ้นโซ โอ้ยแซ่บหำสุดยอดแม่นคนอ้วนนะ
แซ่บพี่หลีด้วยพี่น้อง
เอาพี่รีบอ่ะ
อืม ทำยังไงเดี๋ยวคุณแบบซ้ำดู
ยังเนี่ยกลบเซิงสุรินทร์ร้อนร้อนร้อนจะอำเภอปะครับนี่ งามเสียงยัง เสียงยังอ่อนนะ <laughs> เสียงกิน สวัสดีคุณดู342คนนะจ๊ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผม
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
เป็นไง สุดยอดปะ
สุดยอดพี่หลี
คนมากลูกคอยกินนี่ จังหวัดไผฝนตกบ้านไผฝนตกบ้านไผฮ้อนพี่น้องขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมขอ รีเควสออกมานะครับพี่น้องว่า ขอนแก่นกับฮ้อนจ้ะโอเคครับบ่ไกลกันปานใดก็น่าจะฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะมันคือ หม้อแม่มบ่ตกวะ คนอ้วนมากินเป็นแซ่บปักแท้เขาเจ้าว่า สวัสดีคนดู306คนนะจ๊ะ
จ้า
โอ้มาใส่เนาะ คุณยายครับเป็น หลานเพิ่น ไอ้สิไปแต่งใต้ทะเลบอกว่า <laughs> สิไปแต่งกับเย้าอยู่ใต้ทะเลพี่น้องสตูลสตูล ใช่สตูลไหมครับผม
ไม่ลูก
น่าจะสตูลน้องมากกี้
เอาแม่ป้อนมา
บ่มากินน้ำสินี่เลยพี่น้องมาแล้วนี่ น้องมากกี้มาแล้ว
ไปน้องกลับมาแต่ในบ้านครับยาย ทำยังไงบุญบำซ้ำ
กินน้ำแน่ครับพี่เย้าโอ้ยคุณชุยผู้จัดการแปลวพาวท็อปไลน์กินน้ำแน่ครับพี่เย้าเลย
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เอาน้ำโคกมา
เย้า
หืม
น้องไส้จะว่ากินน้ำแน่ครับพี่เย้ามัน
หืม
ก็กินน้ำแน่ครับสิเนาะ
น้ำโคกไว้หรอบ่
คุณยุ้ยนี่ลุยนะครับผม
นั่นมาบ้านมาซองแท้
มียังสิบอกน้องอยู่บ่เย้า
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ฮะ
หืม ฮะ
มียังสิบอกน้องอยู่บ่
นี่หยัง
โอ้ย
บอกว่า
<laughs> ผมน้องไว้ก็ฝากแค่นี้บ่
บอกว่าเด้อ
ฮะฝากแค่ได้พี่น้องนั่น นี่ลุยไปใส่ ค่ะคือว่ามากินน้ำใจในพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ยังไงคือบ่ถามบ่โดน
เพิ่นไปถ่ายงานพี่น้องขนาดมาอยู่
เล่นอยู่บ่ มื้อแรงนั่นเล่นอยู่บ่มื้อแรง
จัดไปจัดไป
เล่นอีหยังวะฮะ ถามมึงซั่นเล่นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะเจยุ้ย
จัดไปแพ้พี่
อยู่ทางกรุงเทพเด้อจ้าฝนตกพี่น้องโอ้กรุงเทพกำลังตกมาตกยโสแน่พี่น้องเอ้ยอย่ามันแรง
อยากพูดแบบอยากไม่หา
กำลังกลับครับผมเพราะว่า
หน้าบางไฟหลุดมาเลย
กินน้ำแน่มาพี่น้องมา
เอาแม่ป้ามา
เอาคำใหญ่เด้อ
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดยาวไว้นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจนะครับเด้อครับผม
อย่าเอาคำใหญ่เด้อแม่เอ๋ย
อะไรนะลูก
อย่าเอาคำใหญ่เด้อแม่เอ๋ย
เอาคือวางสั้นเหรอคะกทมกำลังตกจ้าป้าดกรุงเทพไหลนี่คนอยู่กรุงเทพไหลครับบางแคกำลังตกตกทั่วกรุงเทพใช่ไหมพี่น้อง
นั่น แซ่บ ไม่เผ็ดเลยจ้ะ
แก้มเป็นตะยิกแถคนอ้วนนี่พี่น้องมึงกินได้ไรพูดอะไร มึงกินได้ไรพูดอะไร <laughs> สวัสดีคุณดู336คนนะจ๊ะ
อายุป่ะ
น้ำโคกไม่อีกบ่
ไม่หาไปเที่ยวหรอก
อย่าไปเอาของพอเธอเด้อ
มันไปยายเขาพูดเขาไม่กินละ
ติดตามทุกวันค่ะจากเยอรมันค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
ยายกินยาย
ขอบคุณคุณอรวรรณนะครับ
น้ำกอแม่
สาวดำน้ำพันแม่ยุ้ยว่าสาวดำน้ำพันไม่ใช่ล่ะ พี่เยาแซ่บบ่จ้า กรุงเทพฝนกำลังตก
ว่างกินกับเยี่ยวอยู่พี่น้อง
บางกะปิฝนตกแห้งจ้าบ้า
เบิร์ดฟังกันไหมพี่
ตกทั่วกรุงเทพเลยเนาะ
ขวดหนึ่ง
สวัสดีคุณดู487คนสงสัยคุณนิลุยแชร์แล้วแหละ500แล้ว
จ้า แม่คุณแม่
สงสัยคุณนิลุยแชร์ให้แล้วแหละครับผม
แซ่บ มันแบบ
บาโอดบ่กินดิค่ะ อ๋อบ่พี่น้องเมียขอยกินอิ่มกับขอยกินอิ่มนั่นแหละ
บอกกิน ไม่ได้ลวก
คุณแม่ต้อมก็มาจ้า
แม่ลูก
สวัสดีค่ะ มาเด้อ
สวัสดีคุณดู585คนจ้า เจยุยแล้วแชร์ให้เลยนี่คือว่า
บอกแม่ยุ้ยซื้อมาให้เลย
สวัสดีคุณดู619คนจ้าอยู่ที่เดียวกันเลยจ้า
แม่ยุ้ย
แม่ยุ้ยอยู่เรื่องบอกแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยซื้อน้ำโค้กมาให้หนูหน่อย
แม่ยุ้ยกำลังถึงไหนไม่รู้เอ้าคือว่าสัตว์นะ
ยี่อยู่บน เอาไปซื้อไป
บ่มี
มันก็เนี่ยไปแม่ให้เราไม่ซื้อ
ไปกี่ปะ ซื้อปะ
แม่ยุ้ยว่าสาวดำรับพันเพื่อน
เจ้าแหละ
เอ้าคือว่าสัตว์
ยังไม่บอก
หิวเลยพี่น้องว่าหิวเลย
โมโหพี่น้อง
สวัสดีคุณดู703คนนะครับผมพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ตเยาวแชร์นะ
ฮะ เดี๋ยวหลอดแล้วป่ะ
จ้า708คนนะครับผม
เดี๋ยววันนี้ลุยแช่หายได้นี่
จ้า
ก็บอกอีหยังบ่มีเงิน
สวัสดีคุณดู720คนจ้า
ไอ้เนี่ยข่อยก็ได้
ยังบ่เมิด
กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ
ยังบ่เมิดติ เมิดแล้วไปลองเมิดแล้ว เอาใส่ไฟครับโซลาร์เซลล์ครับผม
แม่คนเดียว ก็เหลืออยู่คนเดียว พ่อบอกว่ากินโลด
กรุงเทพก็ร้อนทั้งวัน แล้วให้มันตกเถอะจ้าร้อนๆครับพี่น้องครับ ตาแซบ น่ารักมากเลยค่ะครอบครัวนี้ขอบคุณครับผมทางเมิด ฝนตกกรุงเทพนนทบุรีพนังเก้า ตกหนักเลยจ้าครับพี่น้องน้องมากี่เรียนยังลูก เมื่อท่านเด่นพี่น้อง
อยากกินน้ำโคก
กินน้ำโคกอ้วนอยู่สวัสดีคุณดู802คนนะคะ ตอนนี้ที่นนท์ ตกแรงมากโอ้รอบคำอยู่ยั่ววัดของเย้า
นุ่มรถไถ
เสียต้อมน้องเสียต้อมผมครับ
พี่ป้าไปซื้อมา เย่
บ่มียุ่งเนาะบ้านสวน สุพรรณบุรีไม่ตกค่ะ ยาวจ่ายค่าแช่เขาด้วยเด้อค่าแชร์500 บาทจ้าคุณยุ้ยบอก
นี่ย้อยซื้อน้ำโคกมานะ
ค่าแชร์500 บาทพี่ต้องพูดถึงใจค่ะอันคอมเมนต์นี่บาทเนี่ยเอา แช่เป็นตาด้วยแถมไม่ยุ้ยอยู่ท่านเจ้า สนามบินสุวรรณภูมิกำลังตกจากตกทั่วกรุงเทพอีกตัวนี้ ฮะ เอาชิบหายเจ้าโอนเขาไปเด้อ800กว่าแล้วจ้าโอ้ครับผมขอบคุณครับ874คนครับพี่น้อง ระยองฝนตกแห้งจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บ
FC เกาหลีจ้าครับพี่น้องครับ
ก้อนหัวกินบุ้ยบางทีว่ามันทางไปหน้ามา
โอ้ยแล้วหลายวันนี่บ่ ยังครับพี่จำ
หมูกรอบ
เป็นอยากเราเมื่อกี้เต้นปลากระป๋องให้โลซายเบิ่งไงจ้า
ป้าเฮียเหรอลูก เป็นปลากระป๋องแค่แยกจอง
กทมหายไปไหนมาคะรอชมตั้งนานเอา หายไปไหนมาคะรอชมตั้งนานพี่น้องวะวันนี้ก็ไลฟ์นะครับวันนี้ก็ไลฟ์นะกลางวันอ่ะ
เมื่อเขาได้แล้วพี่น้องไม่เห็นบอก
เพิ่งถือเบี้ยกันเลยพี่น้องต้อง ให้คุณยุ้ยแช่แรงหน่อย
อะไรจังว่าเพราะว่าเพจข่อยมันถือปิดกัน
มาพี่ ตำทะเลเอาครับเอา
โอ๊ย ที่นี่
ไปกันเด้อ3 ทุ่ม
ใหญ่
แล้วอยู่ญี่ปุ่นโอ้ครับพี่น้องราชสีสวัสดิ์ครับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซ่า ปลากระป๋อง เพื่ออะไรคะเอาหนูกินนี่เหรอลูก
จ้าอยู่ตรงไหนจ้า บางกะปิฝนตกแห้งจ้า สวัสดีคนดู916คนพี่น้องครับ
มาจะพบพันแล้ว เดี๋ยวเจ้ามาขายด้วยเอา
<laughs> คนหลายเลยขายเจียวด้วยมัน
เจ้ามาขายไปถือเจ้ามาลูก
นครปฐมฝนตกแรงมากจ้าอ้วนครปฐมหมดตกที่
ถือเจ้ามาไปลูก
นครปฐมนครนายกตกที่เราแถวนะ บอกว่าตกจะโสธรเนี่ยพี่น้องเด้อ
บอกว่ามาโตยาโสธรเลยพี่น้อง
อยู่แฟดคลองจันจ้าโอ้ เขาเจ้าคุยกันเขาเจ้าคุยกัน
เอาแบบกระปุกนะลูก
ไม่เอาเลย
แม่ต้อมคือบ่กินน้ำข้นอ้วนจ้า
เอาไปแบบกระปุก
ตอบแบบแก้วมาขายอยู่
<laughs> คุณแม่ไปเอาแก้วมาขายพี่น้อง เสียบเสร็จเนาะมาพี่น้องมา สวัสดีจ้าจากสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีครับผมสวัสดี
พี่น้องพี่น้องพี่น้องผู้ใดอยากฟังเจ้า
คนอยู่สวิตนะฮะ น้องค่ายกับตกไปอยู่นี่คือว่าตกแถวนี้นะ
วันนี้เรามีตำออเดอร์ห้องแพ็คมือแรกห้องส่งมืออื่นผู้ใดโอนมือนี้ได้รอบส่งมืออื่นเสาร์นะคะ
แม่
แจวเนี้ยแจวบองกระปุกละ50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
@066LJSKU เลยนะคะ
แม่ ไปอยากมาสืบกับมาสืบเลยพี่น้อง
<laughs>
มีหลายอยู่พี่น้อง
อันนี้ครึ่งกิโล150บอก FC ไปสิลูก
อันนี้ครึ่งกิโลสอง
150ลูก
สมุทรปราการกำลังตกจ้าครับผม
ครึ่งกิโล150
อันนี้กระปุกละ50 บาทค่ะ
อันนี้เรากระปุกละ
ว้ายหัวกวางถ่วม
50 บาทค่ะ
จ้า
มาอุดหนุนหนูหน่อยนะคะ
มาอุดหนุนหนูหอยนะคะ
หนูจะเต้นให้ดูค่ะ แอวลันปัดลันปัดลันปัด
แต่งกับ มันแต่งกับหม้อที่แหละ
นี่
ไว้
เอาไปวางสั่น
เต้นก็ห้องเลย
แล้วปักหมุดให้นะครับเดี๋ยวปักหมุดให้สักครู่นะครับ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดังเมียยืนท่าเต้นยังคือดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดังดังปัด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 แม่ยืนท่าเองเลยก็เยอะ
แต่ง
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากสั่ง @066LJSKU เลยนะคะแบบแกงกระปุกกระปุกละ50
เอามา
บาทแล้วก็
ครับผมปักหมุดหน่อยจ้าปักหมุดให้แล้วนะครับปักหมุดให้แล้วนะครับปักหมุดให้แล้ว
แบบ ครึ่งกิโลครึ่งกิโล150 1 กิโล250เอากิโลหนึ่งหมดพี่น้องมันคุ้มกว่ากันนะคะ
แมนครับผม
ถ้า 2 กิโลขึ้นไปส่งฟรีนะคะแล้วก็แบบกระปุก10 กระปุกขึ้นไปส่งฟรีเหมือนกันจ้าหมูเนี่ยเดียวเราก็มีนะคะแต่ว่าบ่ได้เอามากมันอยู่ในบ้าน
ให้คุณแม่ต้อมเต้นปลากระป๋องก่อน FC จังจะซื้อคุณยุ้ยบอก คุณยุ้ยบอก
มาเต้นมากระป๋องไม่ได้
หมูแดดเดียวอร่อยมากขอบคุณครับผมอร่อยแล้วก็สั่งอีกพี่น้องสั่งอีกสั่งอีกพี่น้องสั่งให้เรื่อยได้เรามีตลอดนะครับ
หมูแดดเดียวก็ถุงละ100 บาทนะจ๊ะ
จ้า กินกับข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้องโอ้ยบ่ต้องบรรยายเลยบอกซื้อนะบรรยายบ่ถือต้องลองไปซื้อไปลองเบิ่งบอกซื้อ
แม่ถูกกันนี้ดีพี่น้อง ถูกกันมากเลยนะจ๊ะแม่ยายมาเต้นมากระป๋อง เอซี่ประสานแก้วนั่นได้นี่
เจียยุย เจียยุยว่า
เอซี่ประสานแก้วนั่นเด้
สั่งคือเก่าละคุณแม่วะ <laughs> อุ้ยอยากกินน้ำโคกดิ
มึงก็ไม่ว่ากินอ่ะ
อยากกินน้ำโคกดินี่ลุยไปสายใจนี่ลุยกำลังจะกลับมาที่บ้านค่ะนี่ลุยไปถ่ายงานที่อำเภอเรื่อง
ไม่ไปทำงานอยู่เรื่องพี่น้อง
เยี่ยบัง
หืม มึงไปเอาให้น้องสิลูก
แจวเหนียวแจวบองนะแล้วก็บองสุกนะครับพี่น้องครับแล้วก็มี
แม่นค่ะเฮามีสามแบบ แจ่วเหนียวมันจะมีตอนปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกบ่ใส่ข่าบ่ใส่ตะไคร้
พี่น้องกรุงเทพฝนตกแล้วไฟดับพี่น้องโอ้ไฟดับบ่กรุงเทพ
แต่ว่าแจ่วบองจะเป็นแบบบดละเอียดบ่มีตอนปลาร้าปนจะใส่ข่ากับตะไคร้บ่มีน้ำมะขามเปียกนะพี่น้องนะมันจะอร่อยคนละแบบนะคะ พี่น้อง มันมีสามแบบแบบแจ่วบองจะมีสุกกับดิบแจ่วเหนียวจะมีดิบอย่างเดียวเด้อพี่น้องใครสนใจ
จ้า
add ไลน์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ อันนี้ครึ่งกิโล150ถ้าซื้อ1กิโล250 บาท เอา1กิโลเลยพี่น้องคุ้มก็กัน
จ้า
เอาเหนียวเครื่องโลเอาบองเครื่องโลจังสี่ก็ได้เด้อพี่น้อง
จ้า
เก่าร่วมกันเป็นกิโลหนึ่งกับ300คือเก่านะคะ ถ้า2กิโลขึ้นไปส่งฟรีค่ะ2กิโล500 บาทส่งฟรีนะคะ โอ้
พี่เย้ากินหยังจ้าเจ้าวะ
กินนั่น
ซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง
ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องแซ่บ
แจ่วเหนียวอร่อยแค่เคี้ยวแต่เคี้ยวไม่แหลก <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บเป็นปลาแดกตอนพี่น้อง
มันไม่ตอน
จำแซ่บพี่น้องอีหลี
แต่ว่าถ้ากินก็บักม่วงแซ่บด้วยพี่น้อง
ห่วยสุดยอดเลย
เจ้าเหนียวน่ะกินก็บักม่วงแซ่บกินก็ข้าวเจ้าก็แซ่บ
เมื่อนี่เขาจะไปกินอยู่นี่เขาจ้อยม่วงไว้ล่ะหน้าบ้าน
แล้วก็ หมูแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียวถุงละ100 บาท แต่ว่ามึงไม่เอาตัวอย่างมาตัวอย่างมันอยู่ในบ้านพี่น้อง มา ถาดเยอะๆจนว่าเบิด
<laughs> ไอ้เจ้าคือได้เมียงามแต่โอ้ย <laughs> อย่าว่าสั่นนะครับเมียผมต่างหากได้ผัวรอ
โอ้
<laughs>
ย หวาน
ครั้ง
ฮะ
ฮะ
เจอนั่ง
เขียว
เดียวห่าง
เอาคือวางสั่นลูก คือวางสั่นคะ
เจอนั่งเพราะว่า
เดียว เออ
คือจะวางสั่นคะ
เดียวห่างๆนึกว่าจะลูกเพิ่นว่า
คือสิแกงพ่อเต้านาพี่น้องเลยคะ
มันเหมือนบ่เฮ้ย
บ่หมดได้เลยดิไฟนี่
แซ่บยืนบ่
อยากสั่งแจว แอดไลน์บ่เป็นจ้าน้องเย้าโอ้ยพี่น้องแอดไลน์บ่เป็นบ่
เอาแล้วยังไงละบัด พี่น้องเป็นหยังคืออยากให้ add ไลน์หูบอคือ
ให้ลูกร้านให้ก็ได้ครับ
เวลาเฮาอัน เฮาสั่งของมาในไลน์แอดเป็นบอพี่น้องแล้วเวลามีปัญหาในการขนส่งสมมติว่าขนส่งโทรหาบ่ติดขนส่งอันชี้ที่อยู่ผิดจังซี่นะพี่น้องแล้วเพิ่นก็จะได้ติดต่อกลับมาหาเฮาว่าเบอร์นี้นะคุณนั่นคุณนี่เบอร์โทรติดต่อบ่ได้เฮาก็จะเข้าไปค้นหาให้ในไลน์แอดนะพี่น้องอยู่ในไลน์ Official น่ะมันค้นหาได้แล้วก็ย้ำนะพี่น้องถ้าผู้ใดแบบว่าสั่งของแล้วให้พิมพ์มาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเวลาไปค้นหามันจะข้อมูลมันจะขึ้นมาจังซี่นะพี่น้องมานี่ถ้าหมู่เจ้าไปสั่งในเพจหรือว่าไปสั่งในส่วนตัวจังซี่นะพี่น้อง
ถ้าตกโลนมามันค้นหาบ่ได้
แม่นบางที่มันกะตกหล่นบานเวลา ของเวลาไปส่งจังซี่โทรหาลูกค้าบ่ติดแม่นบ่สมมุติขนส่งอยากติดต่อเฮาให้เฮาติดต่อลูกค้าให้จังซี่มันก็ติดต่อบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในแม่นเพราะว่ามันอยู่ในเพจนะพี่น้องมันติดมันค้นหายากแฮงเพราะว่าในเพจน่ะบ่ฮู้ว่าผู้ใดทักมาแหน่จังซี่นะพี่น้องแต่ว่าใน
บ่ได้ติดต่อบ่ได้เขาหาบ่ได้นะมันบ่ได้อยู่ได้แอดนะ
LINE แอด
มัน
ใน LINE Official นี่คือ
พิมพ์ชื่อเบอร์โทรก็ขึ้นมาเลย
เฮาพิมพ์ชื่อเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาปั๊บเลยคือคุณนั่นคุณนี่จังซี่ก็เด้งขึ้นมาปั๊บเฮาก็ไปค้นหาข้อมูลได้จังซี่นะพี่น้องนี่ล่ะสาเหตุเป็นหยังคืออยากให้ add ไลน์เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง
อร่อยมากจ้าซื้อมา3 รอบแล้วจ้ากำลังจะสั่งอีกโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ผู้ใดอ่านทักไลน์แอดมาคือหนึ่งได้ของชัวร์แน่นอนสองแล้วก็ไม่ตกหล่นนะคะบ่ตกหล่นแน่นอนพี่น้องได้ของชัวร์แน่นอนโอนเงินมาโหลดได้ของแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้นะคะขนส่งบอกว่าของน่ะมันจะล่าช้ากว่าเก่าประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะพี่น้องมันเป็นช่วงโรคระบาดก็เลยแบบว่าขนส่งมาไปส่งของกันอย่างแน่จักหน่อยมันของหลายน้ำแล้วก็มันจะล่าช้าแน่จักหน่อยนะคะ เอาลูกของก็สิเสียบเนี่ยอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ เอา จะลูกสาวผู้ใดดอก อ้วนจะกินอยู่บ่นี่
บ่
กินบ่ได้เข้ามากิน
กินรสเฮ้ย กินอ้วนรสเจ้า
โอ้ย คอยบ้านกินข้าวเที่ยงเนี่ยพี่น้อง
อ๋อเอาเลยเอาเลย
ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย
ไม่ร้านเนี่ย
ให้ลูกแล้วพอลูกแล้ว
เอาพูดมาลูก เอาต่อหมอนไม่มา
สวัสดีคนดูทั้ง540คนครับน้องครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะไปหาทางผีบันจะเห็น
แม่อย่าเอาผัก
บัน
จ้า
เอ๊ะ
มืดบ่บัน ไปไหนนะบุญบ่ ง่ายมองมาลูก มานั่งทางนี้มามันมืด
เออแจ้งมือไวแล้วบัดนี้
มาค่ะมา
โอ้
ใครสนใจ S06 ตามที่ปักหมุดเลยนะคะ เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้เฮามีตามออเดอร์ผู้ใดอยากได้ของใหม่ๆสดๆสั่งมื้อนี้โอนมื้อนี้ส่งมื้ออื่นเช้าขนส่งมารับได้ของแน่นอนพี่น้องเอา
อืม
นะคะ
นะคะ
หมูแดดเดียวก็มีพร้อมส่งนะคะเฮาตากแล้วเมื่อวานนี้เฮาก็แพ็คเมื่อวานนี้
แม่บไดที่ขอบคุณ ไปละ
เหลืออยู่ลูก เหลืออยู่สองสามกิโล อร่อยไหมลูกกินเลยค่ะ
สุดยอดไหมคะ สวัสดีคนดู476คนนะครับพี่น้องครับ
เอาล่า FC
น้องมากกี้ น่ารักมากจ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
โอ้ยขั้นว่าน่ารักคือเอี่ยมสิพี่น้องอะไรแบบเดี๋ยวบัน
เฮ็ดเสียงแบบแม่ยืนนะขอบคุณค่ะแม่ยืนเฮงได้ก่อนเวลา FC
นะเสียงเนี่ย
เวลา FC อันย่องมางามน่ะนะดัดเสียงนะแม่ยืน
ขอบคุณค่ะ
แม่ยุ้ยยังไงขอบคุณค่ะบอก เอาไหมเอาไหม FC บอก
เสียงไหนนะเสียงเป็นไหนนะ
อันเนี้ยอื้อน้ำอื้อน้ำแล้วเช็ดเป่าได้ดีแม่ยุ้ยวางไหนเวลา FC บอกว่าแม่ยุ้ยสวย แล้วทีนี้ FC บอกว่ามากกี้น่ารัก
ก็มัน
ขอบคุณค่ะแบบแม่ยุ้ยอ่ะ
สอบ
เสียงสูงๆเสียงดังๆอ่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ว้าย
เดี๋ยวเอาน้ำแข็ง
เอาละพี่น้องไล่สวนนี่เอาไว้สามีทักวันเนาะมือสิมาไล่สวนให้เบิ่งอีกว่าแต่ละมื้อบ้านสวนนี้ลุยมีกิจกรรมอีหยังเนี่ยกินอีหยังเนี่ยเมนูมื้อนี้ก็คือไล่สวนสองเทื่อกินทั้งสองเทื่อเนาะพี่น้องบ่ไหวมันหูไปที่
พี่เยาทำแบบจิ้มลิงก์แล้วเข้าได้เลยสะดวกดีจ้ะอ๋อพี่น้องได้เทียดอยู่ได้เทียดอยู่
เป็นบ่พี่น้อง
บางคนได้ไลน์มาเปลี่ยนแมนแมนเข้ามาเจ้าละ
ที่เห็นล่ะค่ะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดแบบใหม่อยู่
ทำปลาดุกแดดเดียว <laughs> น้ำเดือด
ปลาดุกแดดเดียวว่าได้ดอกพี่น้องเลี้ยงไว้ถ้ากินมันบ่
โอ้ยแต่สร้างขายลูกเลย โอเคแล้วลาพี่น้องรู้แล้ว นานละ
ไอพี่น้องไลฟ์ตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันไม่ไลฟ์สดหนามื้ออื่นเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดในบางหญิงเนาะ
ครับผมสัญญาว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ฟังครับ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแล้ว
กดติดตามช่องน้องมากกี้ด้วยนะคะเอาสวัสดีค่ะหรือยัง
โอ้ข้ากิน
เอาวางไว้วางไว้แล้วสวัสดีค่ะ
เพชรไปนี่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เสียงเนี่ย
แม่จ้ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ไม่สวัสดีค่ะ
มาแม่แค่เสียงแบบสวัสดีค่ะคือแม่ยืนนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เสียงแบบนั้นแบบแต่จริตเป็นผู้หญิง
หนูทำไม่ได้
สวัสดีค่ะแบบเนี้ย
อ๋อสวัสดีค่ะ เอ้ยโอเคจ้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ